ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่ สามสิบเจ็ด ความกราดเกรี้ยวของอ๋องฉี สารเลว บัดซบ ขณะเดียวกันนั้นทางด้านตำหนักอ๋องฉีที่ฉาบด้วยสีทองอร่ามงดงามเสียงคำรามลั่นดังขึ้นจนทำให้เสาทองคำสั่นสะเทือนทันใดนั้นพลันปรากฏสายฟ้าฟาดลงมายังตำหนักอ๋องฉี โดยปกติแล้วสายฟ้าจะฟาดลงมาถึงเพียงไม่กี่จะดั้งเท่านั้น จึงทำให้ตำหนักไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด เหยากวงยี่ เจ้าทำให้ข้าผิดหวัง เมื่อคำนึงถึงชื่อเสียงของบรรพบุรุษตระกูลเหยาและเหยากวงยี่แล้วนั้น มันก็ทำให้อ๋องฉีมองข้ามความผิดพลาดที่เกิดขึ้นภายในโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาลและให้โอกาสแก่เหยากวงยี่อีกครั้งเหยากวงยี่อยู่ภายใต้อานัตของมัน และคนส่วนใหญ่ก็มองว่าเหยากวงยี่คือแขนขาของมัน ดังนั้นความผิดพลาดของเหยากวงยี่จึงเปรียบได้กับความผิดพลาดของมันเช่นกันและในตอนนี้มันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในตัวตลกของเมืองหลวงไปแล้วอ๋องฉีเกลียดชังความผิดพลาดอย่างมากแล้วเช่นนั้นมันจะสามารถแบกรับความอัปยศที่เกิดขึ้นได้เช่นไร เหยากวงยี่อยู่ที่ไหน พาตัวมันมา ภายใต้ความกราดเกรี้ยวของอ๋องฉี มันทำให้คนนับร้อยที่อยู่ภายในตำหนักไม่กล้าปริปากกล่าวอะไรออกมาแม้แต่นิดเดียว ใช้ป้ายตราของข้าเรียกตัวเหยากวงยี่มาที่นี่ ข้าจะตัดหัวมันเสีย เสียงที่เต็มไปด้วยความดุดันของอ๋องชีกวาดก้องไปทั่วทั้งท้องพระโรงไม่นานหลังจากนั้นอาชาศึกก็ได้ควบทะยานตรงไปยังชายแดนอย่างรวดเร็วเสนาตระกูลเว่ย เสนาตระกูลซู เสนาตระกูลหลิน เสนาตระกูลเจิง ตำหนักราชวงศ์ฮั่น ตำหนักราชวงศ์ฉู่ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ก่อให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างพาหมู่ขุนนางชั้นสูงแห่งราชสำนักต้าถัง อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าบุคคลที่มีความเกี่ยวพันกับเหตุการณ์นี้โดยตรงเหยากวงยี่กำลังทุกข์ทรมานมากกว่าทุกคน เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ห่างจากชายแดนออกมาเล็กน้อยเหยากวงยี่นั่งอยู่บนหลังม้าซึ่งกำลังควบผ่านป่าอย่างช้าๆด้วยดวงตาที่ไร้ซึ่งวิญญาณตัวมันเป็นผู้ชนะจากการปะทะกับชนเผ่าหู มันสามารถเอาชนะได้โดยกองทัพของมันได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในช่วงเวลาแห่งความเป็นตายใบหน้าของเหยากวงยี่กลับเผยให้เห็นถึงความสับสนออกมาอย่างเด่นชัดมันไม่ควรเป็นฝ่ายที่จะต้องเผชิญกับการต่อสู้ครั้งนี้ มันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นนี่ไม่ใช่สิ่งที่มันได้รับปากเอาไว้ เหยากวงยี่สามารถรับรู้ได้ถึงความรู้สึกภายในจิตใจของตนได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเมื่อใดมันก็ย่อมเพลิดเพลินกับชัยชนะอยู่เสมอ แต่ทว่าในฐานะผู้ชนะศึกในครั้งนี้มันกลับไม่ได้รู้สึกยินดีแม้แต่นิดเดียวนั่นเป็นเพราะเหยากวงยี่รู้ดีว่าสนามรบอีกแห่งที่มันเผชิญหน้ากับหวังหยานและตระกูลหวังนั้นตัวมันนั้นได้พ่ายแพ้โดยสมบูรณ์ ยิ่งกว่านั้นเหยากวงยี่มักจะภูมิใจในแผนการอันไร้ที่ติของตนอยู่เสมอแต่ทว่าในครั้งนี้มันกลับไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าได้พ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง มันไม่ควรเป็นเช่นนี้ข้าจะล้มเหลวได้ยังไง เหยากวงยี่พึมพำภายในใจความสับสนแผ่ซ่านขึ้นมาภายในร่างกาย ความคิดของมันบัดนี้ได้จมดิ่งไปกับความมืดมิดก่อนเริ่มแผนการครั้งนี้มันได้จินตนาการถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน มันตรวจสอบอย่างละเอียดว่าไม่ข้อบกพร่องใดๆในแผนการของตนไม่ว่าหวังหยานจะมีความสามารถมากเพียงใดเขาก็ไม่ใช่คนที่จะสามารถต้านทานแผนการของมันได้แน่นอน เหยากวงยี่จดจำได้อย่างแม่นยำว่าพลสอดแนมที่มันส่งออกไปนั้นรายงานกลับมาว่าไม่มีสิ่งใดผิดปกติ ก่อนที่มันจะเคลื่อนทัพออกมากองทัพของหวังหยานยังคงตั้งค่ายอยู่ที่ชายแดนโดยไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นพลสอดแนมเหล่านี้มีความชำนาญและซื่อสัตย์ต่อมันมากหลังจากที่รับใช้มันมาตลอดหลายสิบปี จากการรายงานนั้นจึงทำให้มันมั่นใจอย่างมากว่าแผนการของตนจะต้องสำเร็จผลเป็นที่น่าพอใจแน่นอน ทว่าสิ่งที่เหยากวงยี่พบกลับเป็นเพียงพื้นที่ว่างเปล่าโดยไม่มีค่ายของหวังหยานตั้งรับอยู่แต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นไปด้วยเหตุผลกลใดก็ตามแต่หวังหยานก็ได้ถอนกำลังกลับไปห้าสิบลี้นี่คือสิ่งที่เหยากวงยี่ตกตะลึงมากที่สุด ไม่ว่ามันจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามแต่เมื่อชนเผ่าหูข้ามชายแดนเข้ามาแล้ว ยามนั้นมันก็มีตัวเลือกเพียงอย่างเดียวนั่นคือเผชิญหน้ากับชนเผ่าหูแทนที่หวังหยานในการเดิมพันครั้งนี้มันได้พ่ายแพ้โดยสมบูรณ์แผนการสร้างความคลอนแคลงระหว่างอ๋องซ่งและตระกูลหวังพงมลายลงจนหมดสิ้นเป็นเรื่องยากสำหรับมันอย่างยิ่งที่จะสามารถจินตนาการถึงความกราดเกรี้ยวของอ๋องฉีได้ในเวลานี้ใครคือคนที่ขุดหลุมพรางสำหรับมันในครั้งนี้ เหยากวงยี่รู้สึกสับสนเกินกว่าจะสงบอารมณ์ได้ เป็นไปไม่ได้แน่นอน หากว่าเขามีความสามารถเช่นนี้เหยากวงยี่ย่อมไม่ชักชวนให้อ๋องฉีทำตามแผนนี้อย่างแน่นอน แล้วเช่นนั้นใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง ใครคือที่มองแผนการของมันออกและขุดหลุมพรางสำหรับมันไว้เช่นนี้ ทันใดนั้นแผ่นหลังของมันก็อับโลมไปด้วยเงินตลอดหลายสิบปีที่มันทำงานภายในราชสำนักมานั้น นี่เป็นครั้งแรกที่มันรู้สึกประหวั่นมากเช่นนี้เมื่อมันครุ่นคิดว่ามีนักปราชญ์ผู้มีความสามารถด้านกลยุทธ์ที่สามารถเปรียบปัญญากับมัน คอยให้ความช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังตระกูลหวังจึงทำให้มันรู้สึกราวกับว่ามีมีดกำลังจ่ออยู่ที่หลังแม้จะกินหรือนอนก็ยังเป็นเรื่องยาก ฮ่าฮ่า เหยากวงยี่เจ้าพลาดแล้ว ในเวลาเดียวกันนั้นทางด้านค่ายของหวังหยาน ภายในค่ายกำลังเชือดสัตว์และเตรียมเหล้าชั้นเลิศเพื่อเตรียมการฉลอง หวังหยานได้ส่งเงินให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาจัดงานฉลองขึ้นแม้ว่าการต่อสู้ที่เกิดขึ้นจะถูกจัดการโดยเหยากวงยี่ก็ตามแต่ทว่าหวังหยานกลับมีความสุขกว่ามาก ทุกคนมองว่าเพราะเหยากวงยี่และหวังหยานเป็นแม่ทัพเช่นเดียวกันจึงทำให้หวังหยานมีความสุขสำหรับชัยชนะของเหยากวงยี่ แต่ทว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่หวังหยานกำลังคิดหวังหยานไม่มีความเชี่ยวชาญในการบริหารและการวางแผนมันจึงทำให้เขาไม่รู้ว่าเหยากวงยี่พยายามเล่นงานเขาในโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาลรวมไปถึงพื้นที่ชายแดนแห่งนี้ด้วยเช่นกัน แต่มันไม่ได้หมายความว่าทันทีที่ชนเผ่าหูล่วงล้าข้ามชายแดนมาและพลสอดแนมของเขาตรวจพบว่าเหยากวงยี่ได้เคลื่อนทัพมายังพื้นที่ตั้งค่ายของเขาแล้วเขาจะหลงลืมสิ่งที่เขาควรจะทำไปแต่อย่างใดมันเป็นกฎอาญาสิทธิ์แห่งกองทัพต้าถัง เมื่อใดก็ตามพบว่ามีการบุกรุกห้ามมีให้กองทัพใดล่าถอยออกไปพวกเขาจำต้องเผชิญหน้ากับศัตรูและกวาดล้างเล่าภัยอันตรายที่จะเข้ามากรากรายผืนแผ่นดินของต้าถังหากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีโทษถูกประหารทันทีไม่ว่าเขาจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม เมื่อกองทัพของเหยากวงยี่เดินทางมาถึงแล้วนั้นเขาจำเป็นต้องร่วมมือกับเหยากวงยี่เพื่อจัดการกับชนเผ่าหูทั้งเขาและเหยากวงยี่นั้นไม่ได้มีบุญคุณหรือความเกลียดชังต่อกันการเคลื่อนทัพของเหยากวงยี่จึงกลายเป็นความตั้งใจอย่างชัดเจนของมันอย่างไม่ต้องสงสัย หากไม่ใช่เพราะคำเตือนของบุตรชายคนที่สามของเขาหวังชงแล้วนั้นเขาคงจะต้องตกสู่อุบายของเหยากวงยี่ไปแล้ว ตระกูลเหยาและตระกูลหวังร่วมมือกัน นี่คือสิ่งที่หวังหยานครุ่นคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น หากเป็นเช่นนั้นความโกลาหลครั้งใหญ่ในเมืองหลวงจะต้องเกิดขึ้นอย่างไม่มีทางเลี่ยง หวังชงได้กล่าวว่าเหยากวงยี่ตั้งใจจะทำร้ายเขาตั้งแต่ในโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาล แต่ทว่าเขาไม่ได้เชื่อในคำกล่าวนั้นอย่างไรก็ตามเมื่อผ่านเหตุการณ์ที่ชายแดนมาเช่นนี้เขาก็ไม่มีความแคลงใจในคำกล่าวของบุตรชายของตนอีกต่อไป ชงเอิกเจ้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไงนะ ภายใต้ชุดเกราะเหล็กหวังหยานจ้องมองไปยังทิศเหนือ หัวใจของเขาคลักคลุ้งไปด้วยความสับสนและความสงสัยมีความสงสัยมากมายในใจของหวัง หยาน หวังชงบุตรชายของเขาเป็นเพียงเด็กอายุสิบห้าปีเท่านั้นอีกทั้งยังเป็นคนเกเรและไม่เอาไหนไม่เพียงแค่นั้นเขายังได้ข่มเหงผู้หญิงกลางวันแสกๆซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขาผิดหวังอย่างมาก หวังหยานไม่อาจจะเข้าใจได้แม้แต่นิดเดียวว่าทำไมหวังชงที่เป็นเพียงแค่เด็กเช่นนั้นถึงได้ล่วงรู้แผนการของเหยากวงยี่และสามารถวางกลอุบายให้เขาตอบโต้กลับไปได้เช่นนี้ เหยากวงยี่ไม่ใช่คนทั่วไปแม้แต่นิดเดียวไม่มีทางเลยที่เด็กอายุเพียงสิบห้าปีเช่นหวังชงจะสามารถล่วงรู้กลอุบายของมันได้หากไม่ใช่เพราะคำสั่งของกรมยุทธการที่ให้เขาประจำอยู่ภายในค่ายแล้วนั้นเขาคงจะต้องกลับไปยังเมืองหลวงเพื่อสอบถามหวังชงด้วยตัวเองแล้วแน่นอน จดหมายที่ข้าส่งไปคงถึงเมืองหลวงแล้ว หวังหยานยืนอยู่บนเนินดินสูงจ้องมองไปยังท้องฟ้าที่มดตือสลัวด้วยดวงตาที่สั่นไหวไม่กี่วันก่อนนี้เขาได้ส่งจดหมายกลับไปยังเมืองหลวง และในเวลานี้หวังชงคงจะได้รับจดหมายฉบับนั้นแล้วการตีเหล็กวูจือยังคงดำเนินต่อไปหวังชงกลับมายังตำหนักตระกูลหวังทุกวันหลังจากเสร็จสิ้นการตีเหล็กเย็น ท่านแม่ หวังชงเปิดประตูเข้าไปพร้อมกับกล่าวทักทายผู้เป็นมารดาตามปกติขณะที่เขาก้าวเข้ามาภายในตำหนักอย่างไรก็ตามเมื่อเขาหันกลับมาเขาก็ต้องตกตะลึงอย่างมาก เพราะห้องโถงที่เคยว่างเปล่าในทุกๆวันนั้นวันนี้มันกลับมีคนจำนวนมากอยู่ภายในนี้เมื่อเสียงของหวังชงดังขึ้นทุกคนที่อยู่ภายในห้องต่างก็หันมามองที่เขาเป็นตาเดียวกันทั้งหมด ท่านแม่ ท่านลุงใหญ่ ท่านป้าใหญ่ ท่านอาสี พี่หญิงรอง เมื่อมองไปยังใบหน้าของเหล่าคนที่คุ้นเคยภายในห้อง หัวใจของหวังชงก็สั่นสะท้านขึ้นมาด้วยความกังวลทันทีแม้ว่าจะมีคนจำนวนมากอยู่ภายในห้องก็ตาม แต่ทว่าบรรยากาศกลับเงียบสงัดจนน่าหวาดกลัวนอกเหนือจากวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของท่านปู่ของเขาแล้วนั้นหวังชงก็ไม่เคยเห็นคนจำนวนมากมารวมตัวกันในตำหนักตระกูลหวังเช่นนี้มาก่อน โดยเฉพาะท่านลุงใหญ่ของเขาที่ในเวลานี้นั่งอยู่กลางห้องโถงด้วยใบหน้านิ่งจนเขาไม่สามารถอ่านความคิดได้ หรือจะเป็นความคืบหน้าเรื่องที่บรรพบุรุษเฒ่าตระกูลเหยารายงานไปยังองค์จักรพรรดิ หัวใจของเขาเต้นระรัวขึ้นมาอย่างมาก ขณะที่เขาไม่รู้ว่าการรวมตัวเช่นนี้จะส่งผลเช่นไรต่อเขา ขณะที่กำลังจมดิ่งไปกับความสับสนอยู่นั้นหวังชงก็สัมผัสได้ว่าร่างกายของเขากำลังถูกโอบกอดเอาไว้อย่างกระทันหัน ชงเออ ขณะที่หวังชงกำลังจะดิ้นออกมาอยู่นั้น เสียงที่อ่อนโยนก็ดังผ่านหูของเขานั่นทำให้เขาผ่อนคลายลงอย่างมาก เพราะนั่นเป็นมารดาของเขา ชงเออ ท่านพ่อได้บอกทุกอย่างแล้วในจดหมายของท่าน ลูกเติบโตขึ้นมากจริงๆแม่ได้ทำผิดต่อเจ้าไปมากในอดีต เจ้าซูหัวกล่าวพร้อมกับร่าให้ออกมาเบาๆน้ำตาของนางไหลผ่านแก้ม และหยดลงบนหน้าอกของหวังชงนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นมารดาอ่อนไหวตั้งแต่ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหวังชงประหลาดใจไม่น้อย แต่เมื่อเขามองข้ามผ่านไหล่ของมารดาออกไปเขาก็มองเห็นจดหมายฉบับหนึ่งที่ถูกเขียนด้วยลายมือที่เขาคุ้นเคยวางอยู่บนโต๊ะ ลายมือท่านพ่อ ความคิดมากมายพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาภายในห้วงความคิดของเขาหวังชงพอจะคาดเดาบางอย่างออกได้คร่าวๆเขายื่นฝ่ามือออกไปเพื่อกอดรับมารดาเอาไว้ ท่านแม่ ในที่สุดหวังชงก็สามารถเข้าใจได้ว่าเหตุใดทุกคนจึงมารวมตัวกันที่นี่ เพราะผ่านไปนานในที่สุดจดหมายจากบิดาของเขาก็ถูกส่งกลับมายังตระกูลจากท่าทีของมารดาในเวลานี้ดูเหมือนว่าความพยายามของเขาจะไม่สูญเปล่าและดูเหมือนว่าท่านพ่อจะฟังคำแนะนำของเขาความอบอุ่นได้ไหลผ่านเข้ามาภายในใจของเขา มันทำให้ความกดดันที่เขาเก็บเอาไว้ถูกปัดเป่าออกไปไม่น้อย สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา